โทรศัพท์เนี่ยมันถูกเอามาใช้สินเชื่อหรือเปล่า <laughs> มีแขกรับเชิญ <laughs> เข้ามาไหมคะ
ได้อุ้ยอ้าวเอ๊ะสวัสดีเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคะน้องคนนี้ไม่ควรอยู่บ้านนี้เอ๊ะเดี๋ยวหรือคุณอยู่บ้านใครยังไงคะ
อยู่ที่พัก อยู่ที่พักวันนี้มีงานปีใหม่ค่ะ
อ๋อ
พี่พิมพ์มา
พี่พิมพ์ พี่พิมพ์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโตไวจังลูก ช่วยขอคิวคุณพ่อให้หน่อยสิคะ
พี่พิมพ์บอกว่า แบบว่าพี่จอมขวัญติดไอติมพี่พิมพ์อยู่ ใช่หรือเปล่าเคยเป็นสัญญาอะไรกันไว้หรือเปล่า
เดี๋ยว
ไม่ได้เลี้ยงไอติมมันนั้นนะครับเลี้ยงไอติมก่อนครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหยุดก่อนคุณอย่าเพิ่งไปค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะดิฉันเสียหายค่ะ
สวัสดีครับ
ส่งไปแล้วคุณทีมไม่ได้หรอถามจริง
ไอติมเวลามันกินหมดมันต้องลืม
ส่งไปแล้วค่ะ
ก็เลยต้องกินต้อง
อ๋อมันละลายเร็วพอกินอิ่มไปแล้วมันก็ลืมไปแล้วต้อง
ส่งมา
เรื่องเปย์เด็กเนี่ยเรื่องเปย์เด็กเนี่ยอย่าให้ป้าเสียเครดิตลูกนะเพราะเปย์เด็กเนี่ยป้าชอบมาก
มันไม่ได้ดูแค่ในประเทศอย่างเดียวมันต้องดู international finance ด้วยว่าแต่ละประเทศอย่างบอลอเมริกาที่มันขึ้นอะไรด้วย
เอ อ ส่งช้า ดอกมันขึ้นค่ะ
มันดูแค่นั้นมันการปั่นโปรไปแล้วเดี๋ยว exchange rate ครับ ไม่ได้คิดแค่
คุณว่างวันไหนคะ
โอเคครับ